วันนี้เดินผ่านมาที่ชั้น 3 MBK Center มาแล้วว้าวมาก สินค้าของคนรักการแต่งบ้านแบบมินิมอลเก๋ๆ สวยตรงจากญี่ปุ่นเลยนะ ของเขาน่าช็อปมากก็ไก่ล้านตัวไปเลยจ้า เขาชื่อร้าน JBUYNOW ปกติเราซื้อของออนไลน์มีปัญหาสินค้าไม่ตรงปกกันใช่ไหมล่ะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ได้จับของจริง ดูคุณภาพกันแบบชัดๆกันไปเลย บรรยากาศเป็นกันเอง ของสวย เดินชิล มาถ่ายรูปเก๋ๆ โพสต์ลงโซเชียลกันได้เลยนะ ใครที่กำลังหาไอเดียแต่งบ้าน ไม่ว่าจะห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว หรือแม้แต่อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงครบทุกอย่างที่ทุกคนต้องการ ด้วยดีไซน์สวยๆ เก๋ๆ ต้องมอบมงให้เขาเลยค่ะ ฟังแค่นี้ก็อยากมากันแล้วใช่ไหม งั้นรีบมาช็อปกันนะที่ JBUYNOW ชั้น 3 โซน A MBK Center กันนะจ๊ะ